ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมแจ็คสามัญชนนะครับ มื้อนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มหมูป่านะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนะครับ สำหรับการเลี้ยงหมูป่านะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ผมนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องที่รักและสนใจในการเลี้ยงหมูป่านะครับ ก็เลยเอาอาหารมาให้ยามเช้า ก็เลยสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ หมูป่าในยามช่วงฝนใหม่ๆนะครับ ว่าเพิ่นเป็นอยู่จั่งใดครับ ไปเบิ่งกันครับ ตอนนี้กำลังให้อาหารนะครับ ก็คือผักสดนะครับ แต่ว่าหมูช่วงนี้ค่อนข้างที่สิจ่อยไปนิดนึง เพราะว่าการเลี้ยงเอาใจใส่ผมในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่น้อยแน่อยู่ครับ เพราะว่ากิจกรรมทางอื่นมันก็หลายนะครับ เลยก็เลยบ่มีเวลาเอาใจใส่เพิ่นปานใดนะครับ แต่ว่าปกตินะครับ เพิ่นอยู่ในช่วงที่ให้นมลูกนะครับ มันก็สิจ่อยแน่นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนให้อาหารกันนะครับ ตอนนี้มันก็เอานะครับ หมูบ่ทันได้กินอาหารก็สิจ่อยแน่นะครับ ไปเบิ่งครับ นี่ครับผม กำลังให้กินผักสดครับพี่น้อง ปกติยามเช้าหมูเพิ่นสิท้องแวบอยู่แล้วนะครับ เพิ่นบ่ทันได้กินอาหาร แล้วช่วงบ่ายช่วงสายๆไปนะครับ เฮาได้ให้อาหารได้เกลืออาหารเพิ่นก็สิอ้วนขึ้นมาทันตาเห็นเลยนะครับ เป็นผักสดนะครับ เมื่อวานพอดีไปธุระนะครับ อยู่ที่จังหวัดเขาพระวิหารนะครับ อยู่เขมรนะครับ ไปธุระนะครับ ไปเที่ยวนะครับ ก็เลยบ่ได้ต้มอาหารนะครับ แต่มื้อนี้กลับมาในช่วงสายเลือกตั้งแล้วนะครับ หลังจากคลิปนี้ปล่อยไปก็น่าสิหลายมื้ออยู่นะครับ หลังจากเลือกตั้งนะครับ บ่ว่าสิการเมืองสิเป็นจั่งใดครับ ผมก็ยังเลี้ยงหมูคือเก่านะครับ บ่ว่าสิเลือกพรรคใด บ่ว่ารัฐบาลใดได้เป็น ก็เลี้ยงหมูคือเก่า แต่ว่าสิ่งที่อยากให้ได้มาคือเศรษฐกิจนะครับ ให้มันดีขึ้นนะครับ นี่ฮะ กำลังกินนะครับ ถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้น อิหยังก็ขึ้นเบิดนะครับ บ่ว่าสิเป็นสินค้าทางการเกษตร ปศุสัตว์ หรือว่าพื้นฐานของมนุษย์เฮาเนี่ยครับ มันก็สิดีขึ้นไปนำนะครับ กำลังให้กินครับผม เดี๋ยวสิไปเกี่ยวหญ้านะครับ ทางปู้นให้กินอีก หญ้าค่อนข้างสิหลายนะครับ ให้กินผักสดก่อนครับช่วงนี้ ภารกิจมื้อนี้ก็ว่าสิตัดไม้นะครับ ไว้ ตัดไม้ไว้แล้วก็เอามากองไว้นะครับ เพื่อฝนมันตก มันสิมีไม้อันไว้ดังอีกนะฮะ หมูตัวนี้ก็มีอยู่ประมาณ 20 กว่าตัวนะครับ ในตอนนี้ หลายท่านถามว่าปล่อยบ่ ก็ปล่อยอยู่ครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งได้อยู่ที่ฟาร์มนะครับ ผมบ่ค่อยอยากให้เบิ่งผ่านรูปภาพนะครับ เพราะว่าความน้อยความใหญ่นี่มันเบิ่งผ่านรูปภาพนี่มันตัดสินใจบ่ได้นะครับ ผู้ลางคนก็มาเบิ่งว่ามันใหญ่ ผู้ลางคนก็เบิ่งว่ามันน้อยนะครับ หลายคนหลายความคิดมันบ่คือกันนะครับ แต่ถ้ามาเบิ่งในฟาร์มเองนี่ เราสามารถชี้ได้เลยครับว่าตัวใดน้ำหนักเท่าใด ประเมินด้วยสายตาจั่งใดนะครับ เราสามารถเห็นสินค้าก่อนที่เราสิตัดสินใจซื้อได้นะครับ ยามหน้าร้อนนี่สิ่งที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ น้ำนะครับ ให้มีในคอกไว้เลยนะครับ บ่ซั้นหมูเฮามันสิเป็นฮีทสโตรกนะครับ คือคนนี่แหละครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมเอาคลิปมาฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ครับ จะใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมในครั้งต่อๆ ไปนำนะครับ หนึ่งไปนี่เป็นกำลังใจคือเก่าครับพี่น้อง อยากได้ข้อเสนอแนะหรือว่าติติงหยังได้ ผ่านข้อความมาได้นะครับ ขอบคุณครับผม ไปแล้วครับ